อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายในเรื่องของการสร้างทางเรขาคณิตของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ เป็นการนำไปใช้แล้วนะคะนำไปใช้นำไปใช้เรื่องอะไรนำไปใช้ในเรื่องการสร้างรูปหลายเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมสร้างเป็นแล้ว สี่เหลี่ยมสร้างเป็นแล้ว เหลือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลี่ยมไปอย่างนี้นะคะอ่าวันนี้จะเป็นตัวอย่างของการสร้างรูปหกเหลี่ยมโดยใช้วงเวียนนะ รูปหกเหลี่ยมโดยใช้วงเวียน เอ๊ะจะสร้างยังไงเอามาดูรูปหกเหลี่ยมก่อนนะคะ รูปหกเหลี่ยมมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหม ใช่ไหมลูก รูปหกเหลี่ยมเนาะ หกเหลี่ยม เออแล้วจะสร้างยังไงนะจะสร้างยังไง โดยใช้วงเวียน นะคะถ้าลากปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้องขยับกันอยู่นั่นแหละนะคะว่าให้ทุกด้านมันเท่ากันนะคะรูปหกเหลี่ยมที่ต้องด้านเท่ามุมเท่าด้วยนะลูกด้านเท่ามุมเท่านะอ่าทีนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างกันแล้วเราก็ต้องฝึกฝึกไปพร้อมกันนะคะอ่า มาคุยกันก่อนคุยกันก่อน จุดมีจุดจุดจุดหนึ่งมีจุดจุดจุดหนึ่งอ้าวจุดจุดหนึ่งสีดำดำหน่อยสีดำดำอ้าว สีดำดำจุดจุด จุดใส่ชึบสีดำไหมอ้าวดำจุด จุดอะไรเนี่ย จุด A อ้าวจุด A เอา A มาสิ จุด A A ตัวใหญ่นะลูกอ่า ชื่อจุดชื่อมุมชื่อด้าน ชื่อด้านต้องตัวใหญ่นะลูกนะอ่า จุด A ครูบอกว่ามีจุดจุด มุมรอบจุดมุมรอบจุดถามว่ามุมรอบจุดเนี่ยกลางกี่องศามุมรอบจุด คำว่ามุมรอบจุดหมายความว่างี้ ปึ๊บมีเส้นชึบ ผ่านชึบ เส้นกากบาทผ่านชึบ อ่า อ่า เนี่ยลูก ให้ตรงที่ อ้าว เนี่ยมุมรอบจุดเนี่ยลูกเห็นไหมคะจุดเมื่อกี้ นี่กี่องศาลูกถ้าเป็นมุมฉากเก้าสิบนี่เก้าสิบนี่ก็เก้าสิบนี่ก็เก้าสิบรวมแล้วเท่าไหร่สามร้อยหกสิบโอเคสามร้อยหกสิบนะนี่กี่มุมลูกสี่มุมใช่ไหมสี่มุมมุมรอบจุดตรงนี้เก้าสิบตรงนี้เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ สามสี่มุมนี้รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ลูกสามร้อยหกสิบ ถ้าครูถามย้อนกลับ มุมรอบจุด สามร้อยหกสิบแสดงว่าแต่ละมุมกลางเท่าไหร่ตอนนี้ตอนนี้มีสี่มุมใช่ไหม แต่ละมุมกลางมุมละ เก้าสิบโอเค เอาสี่คิดยังไงถึงได้เก้าสิบ เมื่อเรารู้แล้วสี่รอบจุดนี้ได้สี่มุมสี่มุมนี่มันสามร้อยหกสิบ ใช่ไหมลูก สี่มุมสามร้อยหกสิบ แต่ละมุมเท่าไหร่ทำไงลูก เอาสี่ไปหารโอเคเอาสี่ไปหารสามร้อยหกสิบก็จะได้เก้าสิบถูกไหมคะได้เก้าสิบนะ ทีนี้ถ้ารอบจุดนี้ถ้าครูจะให้มันเป็นหกมุมล่ะ หกมุม นั้นจะได้มุมละเท่าไหร่ลูก หกมุมก็เอาหกไป หารโอเคเอาหกไปหารเอาหกไปหารได้เท่าไหร่ อ่าอ่าเอาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตัวเลขอยู่ตรงนี้เอา เดี๋ยวครูเอานี้ให้ดูก่อนเอาปึ๊บ เอาคิดคิดคิดเนี่ยลูกเอาเนี่ยนะ สามร้อยหกสิบเอาหกหารได้เท่าไหร่ลูกหกสิบงั้นต้องได้มุมละหกสิบใช่ไหม อันนี้ถ้าลากต่อด้านนี้ ต่อด้านนี้มา เดี๋ยวนะครูลากให้ดูก่อนต้องต้องทำความเข้าใจก่อนลูกเพราะจะได้นำไปใช้ในการสร้าง รูปหลายเหลี่ยมต่างๆได้ เนี่ยสมมติต่อด้านนี้เอาต่อด้านนี้ เอาต่อไม่ได้แล้วต่อนะคะเอาต้องต่อให้ตรงนะเอานี่ไม่ตรงนะไม่ตรงอ่ะครูลากไปก่อนด้วยความเพื่อความรวดเร็ว เอาต่อมา เอาต่อมานี่กี่เหลี่ยมลูกได้กี่เหลี่ยมลูกสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะได้สี่เหลี่ยมนะมุมที่จุดศูนย์กลางก็ได้สี่มุมใช่ไหม เออถ้าเอาหกเหลี่ยมล่ะรอบๆนี้ก็ต้องหกด้านถูกไหมหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะได้หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมแล้วก็มุมที่ จุดศูนย์กลางก็ต้องได้กี่มุมลูกต้องได้กี่มุมคะ หกมุมโอเคต้องได้หกมุมเช่นเดียวกันนะ อ้าวก็จะได้มุมละเท่าไหร่ มุมละหกสิบ อ่า นะต้องคิดต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนนะคะอ้าวพอเข้าใจแล้วเราก็จะได้ไปต่อ ไปต่อไปต่อ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างมุมที่จุดศูนย์กลางให้ได้หกสิบก่อนอ้าวมา วิธีเลยนะลูก เอาจุดมาก่อนเลยจุดศูนย์กลางเอาหนูกำหนดเลยจะเอาจุดไหนเป็นจุดศูนย์กลางเอาตรงไหนใส่จุดไว้ก่อนเอาครูใส่ตรงนี้ละ ครูใส่ตรงนี้ละ ต่อจากนั้นต่อจากนั้นไปนำวงเวียนมาลูกอ้าวนำวงเวียนมาแล้วครูนำวงเวียนมาแล้วเดี๋ยวครูเอาตรงนี้หลบไปก่อนเนาะ เอาตรงนี้หลบไป ไปอยู่ตรงไหนดีนะ ไปอยู่ข้างบนนู้น เอาวิธีคิดเอาคิดทางล่างนี่ก็ได้เอาโอเค เอานะกลางเวียนรัศมีพอสมควรนะคะใช้จุดที่หนูกำหนดนี่แหละนะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะลูกตรงไหนก็แล้วแต่หนูจุดไว้เอาเอาดินสอจุดไว้ปากกาจุดไว้ จะได้ไม่เคลื่อนนะคะ อ้าวกลางเวียนรัศมีพอสมควรครูกลางและหนูกลางยังลูก อ่ะ กลางแล้วนะ เขียนส่วนโค้งอ่ะไม่ใช่เขียนส่วนโค้งขอโทษ เขียนวงกลมเลยลูกเขียนวงกลมเขียนวงกลมเขียนยังไง หมุนรอบเลยหมุนรอบเลย หมุนรอบเลยลูก หมุนรอบเลยนะคะ ปึ๊บ อ้าวได้แล้ว หนูได้ยังได้วงกลมยังโอ้ครูของครูวงเบลเลอร์ <laughs> อ่า วงก็ให้มันใหญ่นิดนึงไม่ต้องเท่าครูก็ได้เล็กกว่านี้หน่อยแต่ไม่ใช่เล็กนิดเดียวมันเล็กเกินไปเดี๋ยวออกมามันก็ไม่ค่อยสวยนะลูกเนาะ อ่า เอาไปวงใหญ่ๆนิดนึงแต่ไม่ต้องวงใหญ่ซะจนมโหฬารนะคะอันนี้ของครูใหญ่หน่อยเพราะว่าไว้สอนหนูจะได้เห็นชัดนะลูกเนาะ อ่ะ ได้ยังหนูได้วงกลมยังลูกสร้างวงกลมขึ้นหนึ่งวงนะ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะลูกตอนนี้ตอนนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะเป็นจุดศูนย์กลางนะเอาวงเวียนแหลมๆวางเรียกว่าจุดศูนย์กลางจำได้เนาะอ่าใช้รัศมีพอสมควรนะลูกจะเอาวงใหญ่วงเล็กก็อ่า วงไป ได้นะอ่าต่อจากนั้นต่อจากนั้นหนูก็ลากเส้น รัศมี รัศมีคืออะไรเนี่ย รัศมีคือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางมายังเส้นรอบวงเอาลากมาหนึ่งเส้น ปึ๊บอ้าวลากแล้ว ของครูลากแล้วหนูลากหรือยังลากเลยลูก ไม้บรรทัดนะไม้บรรทัดวางนะไม้บรรทัดวางลากเลย ต่อจากนั้นเราจะสร้างตรงนี้เรารู้แล้วเมื่อกี้นี้เราจะเอาหกสิบองศาถูกไหมคะ มุมรอบจุดต้องกลางมุมละหกสิบถูกไหมถึงจะได้หกเหลี่ยมนะคะอ้าวเมื่อกี้นะเมื่อกี้อธิบายกันแล้วเนาะเข้าใจนะ ใช้จุดศูนย์กลางกลางเวียนรัศมีพอสมควรลูก กลางพอสมควรนะคะ อ้าว ใช้ จุดศูนย์กลาง นะเป็นจุดศูนย์กลางใช้จุดศูนย์กลางเป็นจุดศูนย์กลางอ้าว กลางเวียนรัศมีพอสมควร เขียนส่วนโค้ง เราจะสร้างมุมหกสิบลืมหรือยังมุมหกสิบอ่าโค้งปึ๊บเขียนส่วนโค้ง เขียนยังลูก ได้นะอ้าวเขียนแล้วนะ รัศมียังเท่าเดิมเหมือนสร้างมุมหกสิบอะลูกลืมหรือยังลืมก็กลับไปดูนะไปดูใน YouTube ใหม่ ใช้จุดตัดที่แขนอ่าจุดตัดนี้นะลูกอ้าวอ้าวทันไหมใช้จุดตัดนี้เป็นจุดศูนย์กลางหนูก็เอาตะปูแหลมๆมาวางนะ โอเคนะ อ้าวไปต่อเขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งใหญ่ชึบเอาตัดแล้ว ครูตัดแล้วหนูตัดหรือยังลูก อ่า ใช้จุดตัดนะลูกนะจุดตัดตรงนี้นะจุดตัดตรงนี้นะเป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดนี่นะคะตัดส่วนโค้งใหญ่ตัด ชุบตัดแล้วนะอ้าว ครูตัดแล้วหนูตัดหรือยัง โอเค ไปพร้อมๆกันค่อยๆทำแล้วก็ดูขั้นตอนให้ดีนะคะจำขั้นตอนให้ได้ ต่อจากนั้นหนูก็ลาก ได้แล้วมุมหกสิบใช่ไหมมุมหกสิบ เรียนไปแล้วสร้างไปแล้วด้วยลากเลยลูก มายัง เส้นตัดแล้วก็ไปยังเส้นรอบวงเลยนี่ ตรงไหม เอาให้ตรงเส้นตัด หนูลากให้ตรงนะลูก ปึ๊บ อ่าลากให้ตรงจุดตัดอ้าวของครู ของครูมันไปไม่ถึง เดี๋ยวเอาไปให้ถึงไปให้ถึงปึ๊บ ไปให้ถึงเส้นรอบวงลูก ของครูไม่ถึงซะแล้วอ้าวถึงแล้ว โอเค ได้อย่างนี้ยังลูก เนี่ยหกสิบองศาใช่ไหม อ่าทีนี้เราต้องหกสิบองศาทั้งหมดเท่าไหร่หกมุมใช่ไหมมันถึงจะเป็นหกเหลี่ยมนะคะแต่เราจะมานั่ง สร้างหกสิบหกสิบไม่สร้างแล้วนะคะ เราใช้วงเวียนวัดความกว้างของมุมนะวัดความกว้างของมุมวัดจากตรงไหนวัดจาก นี่ลูกเส้น ที่ลากมาชนกับเส้นรอบวงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่หนึ่งจุดนี่หนึ่งจุดเนี่ยนะ วัดความกว้างของมุมอ้าวกลางวงเวียน กลางวงเวียนลูก วัดความกว้างของมุมหน่อยอ้าว กว้างแค่ไหน กว้างแค่ไหน วัดเลยลูกหนูหนูวัดเลยนะลูกอ้าว ตรงไหมเนี่ย ตรงไหมตรงไหมตรงไหม อ่ะอีกนิดนึงอ่ะโอเคอ่ะครูวัดแล้ว หนูวัดยังลูก ตรงไหมเนี่ยของครูอึ๊บอ่ะอ่ะตรงแล้ว อ่ะวัดความกว้างของมุมลูกเนี่ย จากเส้นรอบวงนะเส้นรอบวงนี่นี่นี่เส้นรอบวงโอเคนะ จากเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นรัศมีที่มันชนอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ รัศมีที่ชนอยู่เนี่ยอ้าวที่ชนกันอยู่เนี่ย ที่ชนเส้นรอบวงอ่ะหนูวัดเลยลูก อ่ะวัดนะ วัดเสร็จแล้วต่อจากนั้นหนูก็ หนูก็ ใช้ จุดถัดไปล่ะเป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดเลยลูกชึบแน่รัศมีเดียวกันนั่นแหละมันความกว้างของมุมหนูวัดแล้วเนี่ยใช่ไหมคะอ้าวตัดชึบอ้าวยกมาตัดต่อ ตัดรอบวงเลยลูกตัดให้รอบวงเลย วางให้ตรงจุดก่อนนะ ของครูตรงหรือยังของครูตรงหรือยังยังไม่ตรงเอาให้ตรงเอาให้ตรง วางให้ตรงจุดก่อนนะคะ แล้วค่อยค่อยค่อยเขียนส่วนโค้งนะ ปึ๊บอ้าวได้ไหมได้ไหม อ้าวตัดแล้วเอายกมา ยกมายกมา เอา ยกมาจุดนี้มั่งอึ๊บจุดตัดจุดตัด ยกมาเอาตัดอีก ตัดไปรอบๆเลยลูก มันไกลไปมันไกลไปเอามาใกล้ๆหน่อย <laughs> โค้งยาวจังอึ๊บอ่ะตัดแล้ว นะของหนูตัดยังอะลูก ยังไม่ตัดก็ตัดซะ อ้าวแล้วก็ยกมาใหม่มาจุดนี้อีกตัดไปรอบๆเลย วางให้ตรงนะวางให้ตรงจุดนะ มันไกลไปก็มาใกล้ๆนะครูก็ อึ๊บ อ้าว มา ปึ๊บได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ้าวได้ยังลูกหนูได้ยัง อ้าวต่อจากนั้นหนูก็ลากเลยลูก ลากเลยจาก เนี่ยความกว้างของมุมของหนูเนี่ย ลากมานะโอ้ เดี๋ยวเอาใหม่ครูจะเอาเส้นหนาๆ สีอะไรดี สีชมพู เอาเส้นหนาๆหน่อยเอาเส้นนี้ดีกว่า นะ อ่ะลองดูสิ ปึ๊บเออเอา ปึ๊บเอาลากเลยลูกของหนูลากได้เลย นะนี่ ความกว้างของมุมใช่ไหมตรงนี้นะเอาไหนอีกเอานี่อีก นี่ลากเหลี่ยมลากเหลี่ยมแล้วลากเหลี่ยมแล้ว ลากเหลี่ยมหาเหลี่ยมแล้ว นี่อันนี้ไม่ตรงไม่ตรงขยับให้ตรง อ่ะ อ่ะ สองเหลี่ยมแล้วสองเหลี่ยมแล้ว ของหนูอ่ะเอาลากต่อนะคะ ลากต่อนะ อึ๊บมาที่จุดตัด อ่ะ อึ๊บอ้าวได้ไหมลูกได้ไหม เอาลากต่อครูลากต่อแล้วหนูลากเลยลูกหนูลากเลยไม่ต้องรอครูอ่ะเหลี่ยมมาเหลี่ยมเนี่ยจุดตัดเนี่ยจุดตัดหนูมีอยู่เนี่ย อึ๊บ เนี่ย ได้ยัง เอาครูลากต่อนะ ปึ๊บ อ่ะ อ้าวอีกเหลี่ยมหนึ่งเท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวอีกหนึ่งเหลี่ยม ปึ๊บ อันนี้ไม่ตรงจุดขยับ ลากให้ตรงนะลูก นี่ นะ ก็จะได้แล้วลูกเห็นไหมคะ รูปอะไรหกเหลี่ยมนะโดยใช้วงเวียน นะคะ งั้นเส้นที่หนูลากเหลี่ยมเนี่ยจะให้มันสวยหนูก็ หนูก็เน้นเส้นขึ้นมาหน่อยเน้นให้มันสวยขึ้นมานะคะ โอเคไหมคะ อ่านี่หกเหลี่ยมนะ เอ๊แล้วถ้าจะสร้างกี่เหลี่ยมดี อ่า แปดเหลี่ยมได้ไหมแปดเหลี่ยม เออแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมหนูก็จะได้มุมแต่ละมุมที่จุดศูนย์กลางมุมละเท่าไหร่หนูต้องสร้างมุมเท่าไหร่ก่อนอันนี้เราจะเอาหกเหลี่ยมใช่ไหมหกเหลี่ยมเราต้องสร้างเท่าไหร่หกสิบที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมคะ ถ้าแปดเหลี่ยมล่ะ แปดเหลี่ยมหนูก็เอาแปดไปหารอะไรลูกเอาแปดไปหารสามร้อยหกสิบได้เท่าไหร่ลูก แปดไปหารได้เท่าไหร่ ได้สี่สิบห้าโอเคได้สี่สิบห้าองศาเพราะงั้นหนูต้องสร้าง หนูต้องสร้างสี่สิบห้าองศาใช่ไหม สี่สิบห้าองศาสร้างไงสร้างไงหนูต้องสร้างอะไรก่อนลูก สร้างมุมอะไรก่อนสี่สิบห้าองศาเนี่ย สร้างมุมเก้าสิบโอเคสร้างเก้าสิบแล้วทำไมลูก แบ่งครึ่งอ่าแบ่งครึ่งถูกไหมแบ่งครึ่งเก้าสิบเหลือสี่สิบห้าแล้วหนูก็ลากอย่างนี้แหละนะคะลากไปยังเส้นรอบวงเลย แล้วหนูก็วัดความกว้างของมุมถูกไหม แล้วก็ตัดไปรอบๆเลยก็จะได้แปดเหลี่ยมแล้วก็ลากเหลี่ยมโอเคนะอันนี้หนูต้องนำไปใช้นั้นนำไปใช้เนี่ยก็คือหนูต้องไปประยุกต์ใช้นะลูกนะเอาไปประยุกต์ใช้ อ่าสำหรับเรื่องของ อ่า การสร้างทางเลขาคณิตนะก็คงจบไว้ตรงคลิปนี้นะคะแล้วอย่าลืมนะคะ ทำใบงานทำแบบฝึกหัดนะคะ ขั้นตอนวิธีการต้องจำให้ได้เพื่อนำไปใช้ในการ ทำข้อสอบโอเคสวัสดีค่ะ